วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
อุ้ยเรียบร้อย กูบอกแล้วกูเห็นแล้วตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว ตัดออกมาแบบนี้
เป็นก้อยเปื้อไปนั้น อันนั้นผมไม่อยู่ลาเป็นอย่างอื่นผมมีกล้องหน้ารถนะ
มันมาเติมน้ำมันเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายตังค์ไงขับรถหนีเมื่อกี้เนี่ย
ดูมีสะกิดขาด้วยเนี่ยสะกิด
เออ สะกิดขาเตรียมเพื่อนวางแผนกันมาแล้วทะเบียนรถมันก็ไม่ใส่ วางแผนกันมาแล้วเนี่ย เอะใจแล้วไอ้สัตว์เอ้ยทรงดีด้วยนะไม่มีตังค์ ปล้นกูเหรอ ตอนแรกพี่มองดูทะเบียนรถมันไม่มีทะเบียนรถไงพี่ก็เลยใจเย็นเลยแต่ไม่ได้วิ่ง
นี่ยังไม่ฟักจ่ายใช่ไหม
ไม่ฟ้าอันนี้ทำตังหล่นมีตังมา2
ยังฟอร์มเก็บ
บาท ทำตังหล่น2 บาทยังเก็บเอาเลยคิดดูไปเลย
อ้าว
นะ ผมเลยให้พี่คนเนี้ยพาตามออกไปแต่ว่าตามไปไม่เจอ
เฮ้ย คืออะไร ไม่พี่มันอันตรายมากเลยนะ ไม่มันอันตรายจริงๆนะพี่
ไอ้เหี้ย แม่งขับรถทุกควยอย่างงี้ไงสัตว์รถถึงได้ติดไอ้เหี้ย เอาดูนะครับดูนะครับไอ้เหี้ย เอาดูนะครับ ไอ้สัตว์ขับรถกันดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับพี่น้อง นี่นะครับจอหอนะครับคนจอหอนะครับ ขับรถกันนะครับ จำทะเบียนกันไว้หน่อยนะครับดูนะครับ ดูแต่ละตัวครับไอ้เหี้ยขับรถ เย็ดแม่ง ไม่อายช่างมัน กูก็ถ่ายไปอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยนึกว่ารถเสีย รถไม่เสีย
อ๋อนี่รอนี่เหรอ
เออ โอ้ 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 สุดยอดเลยพี่สุดยอดสุดยอด
อุ้ยรถข้างหลังเรามันเร็วอะไรขนาดนั้นพี่ใหม่ระวัง โอ้ย ระวังระวังรถระวังรถเบาๆพี่ใหม่ อุ้ยพี่ใหม่อย่าไปนี่เขาอยู่ห่างๆเลยอยู่ห่างๆเลย
เป็นบ้าเหี้ย
เอออยู่ห่างๆเลยเอาอีกแล้วอยู่ห่างๆเลยพี่ใหม่อย่าไปใกล้ เนี่ยเขาจะมาทางนี้อีกแล้วอย่าไปใกล้ถอยไป เราไปเข้าอันนี้ไหม เราไปเข้าช่องนี้ไหม ไปได้ปะเขาจะเลี้ยวไหน เดี๋ยวให้เขาไปให้เขาไป เขาจะไปไหมอ่ะเขาไปละ ให้เขาไป เรารถใหม่
เหี้ยเมายาบ้าชัวร์
เออเราใหญ่นี่นะหูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ มันจะมาแซงเราได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย โคตรน่ากลัว ดูดิ อันตรายคนอื่นเขาว่ามาขับได้ไงอ่ะ
อุ้ย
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 อุ้ยโดนรถเขา
เฮ้ยโดนรถเขา
เฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยเย็ดมากเกินไปแล้วมั้งเนี่ยเหี้ย
นี่ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
โทรเรียกตำรวจสิ
เกณฑ์ถ่ายคลิปดิ
พี่แค่ถ่ายคลิปไว้เขาขอโทษแล้ว
เฮ้ยทำเขาขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ลุง ลุง
เอา
อุ้ย
พอแล้วมั้ง้
เฮ ย
โหดมากเลยอ่ะ
อะไรวะ
เย็ดแม่นี่มันเกินไปนะเนี่ยเหี้ย
พี่แกถ่ายคลิปดีมันเกินไป เขาขอโทษแล้วเขาไม่ได้ยินหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแม่งเห็นเยอะกว่าไปลุมเขาขนาดนี้เหี้ยแม่งเหี้ยเกินเลยเหี้ย
ทำไมทำอย่างนี้วะ
เชี่ยมากเลย
ถ่ายเลขทะเบียนไว้แม่งเลยอีดอก
แม่งเกินไปเหี้ยแม่ง
มาเขาเรียกอะไรนะ
หมาหมู่หรือ
กฎหมายศาลเตี้ยเหรอ
พวกวินอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
แม่งมันเกินไปเหี้ยนี่แม่งถือว่าเขาไอ้เหี้ยแม่งเกินไป
44ฝั่งตรงข้าม
หมู่บ้านธนานนท์ตามตูดรถน้ำเวลานี้ 1225
เฮ้ยที่ถูกน้ำมันเนี่ย ผมให้พี่หรอกแต่พี่
แล้วพี่อะด่าทำไมให้ควยทำไม
เปิดจกมาด่า
นี่นะคะ หน้าตาคนให้ควย
พูดเปล่า ไม่ได้พูดอะไรพี่ด่าเปล่า
ด่าไอ้เหี้ยด้วย นี่นะคะ ทะเบียนรถค่ะ
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นพี่ไม่ต้องถ่ายผมหรอกก็ถ่ายด้วย ก็ผมไม่กลัวหรอก ถ่ายไป
พี่ผิดอ่ะ พี่ไม่ขอโทษ แล้วพี่ยังเปิดกระจกมาด่าอีกพี่ทำไม่ถูกถ้าพี่ขอโทษก็จบแล้วถูกปะ
คุณได้ยินเสียงผมด่าไหม
แต่พี่ด่าเลยไอ้เหี้ย ถ้าพี่ไม่ด่าพี่เปิดกระจกลงมาทำไม ถ้าพี่ไม่ผิดอ่ะพี่เปิดกระจกลงมาทำไม